ขอบคุณมากครับ และสวัสดีท่านผู้ชมครับ เรามาเริ่มกันที่จากแวดวงฟุตบอลมากันที่เรื่องของจักรยานทางไกลสตรีนานาชาติ Women's Tour of Thailand สองพันยี่สิบสาม ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วันนี้เป็น stage ที่สองครับ ใช้เส้นทางภายในจังหวัดระยอง เริ่มต้นจากสนามกีฬากลางจังหวัดระยอง แล้วกลับมาเข้าเส้นชัยที่เดิม รวมระยะทาง แปดสิบสองจุดสองศูนย์ กิโลเมตร stage นี้นักกีฬาเกาะกลุ่มกันตั้งแต่ปล่อยตัวจนกระทั่งเข้าเส้นชัยเลยก็ว่าได้นะครับและสุดท้ายเป็นเหงียนทิทัศน์นักปั่นสาวทีมชาติเวียดนาม สปรินต์เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกครับเฉือนชนะบีสร้อยเอกหญิงจุฑาทิพย์มณีพันธ์นักปั่นสาวไทยที่ตามมาเป็นอันดับสองเรียกว่าเข้าเส้นชัยกันแบบเฉียดฉิวเลยทีเดียวครับด้วยเวลาเท่ากันนะครับหนึ่งชั่วโมงห้าสิบแปดนาทีสี่สิบ ห้าสิบแปดนาทีแล้วก็สี่สิบแปดวินาทีครับและทำให้เหงียนทิทัศน์แซงจุฑาทิพย์ขึ้นไปเป็นผู้นำเวลารวม overall ด้วยเวลาสามชั่วโมงสี่สิบสามนาทีสี่สิบหกวินาทีได้เสื้อเหลืองไปครองโดยวันพรุ่งนี้นะครับจะแข่งกันใน stage ที่สามซึ่งถือว่าเป็น stage สุดท้ายครับ